EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ conversation กับเรื่องที่มีชื่อว่า รวม idioms และที่มาที่คุณไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อน พูดได้เลยว่าสิ่งที่เราจะได้ฟังกันในวันนี้ จะนำความเพลิดเพลินมาให้ผู้ฟังทุกคนได้แน่นอน ถ้าถามเอกนะ ว่าใครจะเอาไปเปิดฟังก่อนนอนได้ไหมเนี่ย อันนี้เหมาะมากเลยครับ เหมือนฟังเรื่องเล่าเลยแหละ เพราะวันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ idioms และที่มาที่คุณไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อนนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับ เรามาทราบกันก่อนดีกว่าว่า idioms คืออะไรนะครับ idioms คือสำนวนในภาษาอังกฤษที่มีความหมายแตกต่างไปจากรูปประโยคจริงของมันนะครับ พอเจอเนี่ยพูดได้เลยว่าห้ามแปลตรงตัวนะ <laughs> บอกก่อนเลย ซึ่งในพอดแคสต์เนี้ยเราจะมาเจอสำนวนไหนบ้างก็ไปฟังกันเลยดีกว่า แต่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Engnow ด้วยนะครับ มาเริ่มต้นที่สำนวนแรกกันนะครับ bite the bullet ความหมายคือบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ยากหรือไม่อยากทำ ที่มาของคำนี้นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย เวลาที่แพทย์หรือหมอขาดยาสลบในระหว่างการรักษา หมอก็จะบอกกับผู้ป่วยว่า to bite down on a bullet เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยหันเหความสนใจจากความเจ็บปวดนะ ซึ่งการบันทึกการใช้วลีครั้งแรกเนี่ยคือในปี พศ 2434 เราสามารถหาอ่านได้ในหนังสือที่มีชื่อว่า The Light That Felt มาต่อกันที่สำนวนที่ 2 กันเลยดีกว่า break the ice เอาง่ายๆนะคำนี้สามารถแปลเป็นไทยได้ว่าละลายพฤติกรรม มันคือการทำกิจกรรมเพื่อให้คนที่มาร่วมกิจกรรมนั้นได้แสดงความเป็นตัวเองทำความรู้จัก ผ่อนคลาย และเปิดเผยตัวเองออกมาให้สมาชิกแต่ละคนในกลุ่มได้รู้จักกันมากขึ้นนั่นเอง และที่มาของคำนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนเนี่ยการคมนาคมทางถนนยังไม่ได้รับการพัฒนาที่ดีมากนัก ดังนั้นการเดินทางทางเรือเนี่ยก็จะเป็นหนทางเดียวในการขนส่งและการค้า ซึ่งบางทีหรือว่าบางครั้งเนี่ยเรือก็จะไม่สามารถเดินทางได้ เพราะมันติดน้ำแข็งในช่วงฤดูหนาว เนื่องจากน้ำแข็งมันก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนนะครับทำให้เรือเนี่ยไม่สามารถเดินทางได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยประเทศปลายทางจึงจำเป็นต้องส่งเรือเล็กเข้ามาพังน้ำแข็ง โอ้ไม่ธรรมดานะ โดยการเจาะหรือว่าอะไรก็ตามที่จะทำให้น้ำแข็งเนี่ยมันพังทลายลงไป การกระทำแบบนี้นะเขาเรียกว่ามันแสดงให้เห็นถึงความผูกพันและความเข้าใจระหว่างสองดินแดน มันก็เลยเป็นที่มาของ break the ice นั่นเอง มาต่อกันที่สำนวนที่ 3 กันต่อ นั่นก็คือ butter someone up ความหมายจริงๆของคำนี้มันแปลได้ว่า ประจบสอพอ ออดอ้อนสรรเสริญเยินยอใครบางคน เพื่อหวังผลประโยชน์นะครับ ซึ่งที่มาของคำนี้นะ มาจากศาสนาในอินเดียโบราณ เพราะว่าคนที่ศรัทธาเทพเจ้าเนี่ยจะต้องปั้นเนยให้เป็นก้อน และนำไปปาใส่รูปปั้น เพื่อชำระล้างบาป ขอพรและการให้อภัย ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะ และสำนวนที่ 4 นะครับ นั่นก็คือ mad as a hatter ซึ่งมีความหมายว่าบ้ามากๆ เพี้ยน หรือว่าพิลึก ที่มาของคำนี้นะ แน่นอนว่าหลายๆ คนคิดว่าคำนี้มาจากภาพยนตร์เรื่อง Alice in Wonderland แต่จริงๆ แล้วสำนวนนี้มีมาก่อนเรื่องนี้อีกนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าในยุคศตวรรษที่ 17 และ 18 ก่อนหนังสือของลุยส์แคโรลจะถูกตีพิมพ์ในศตวรรษที่ 17 ในฝรั่งเศสเนี่ยเกิดเหตุการณ์มีสารพิษประหลอดระบาดจากโรงงานทำหมวก ซึ่งสารพิษประหลอดเนี่ยเขาเอาไว้ใช้กับหนังสัตว์ที่เอามาทำหมวกนะครับ แล้ววันดีคืนดีมันเกิดสารพิษรั่วไหล และทำให้ผู้คนในยุคนั้นต้องตื่นตระหนก เลยเป็นที่มาของคำว่า mad as a hatter มาฟังกันต่อในสำนวนที่ 5 นะ cat got your tongue ความหมายนั่นก็คือทำไมไม่ตอบล่ะทำไมไม่พูดล่ะโอ้ได้ยินบ่อยเหมือนกันนะคำนี้ <laughs> ได้ยินบ่อยเวลาที่เราไม่พูดเนี่ยแหละ ที่มาของคำนี้ต้องบอกก่อนว่าแหล่งที่มาของคำเนี่ยอาจจะฟังดูโหดร้ายนิดนึงนะ มีแหล่งที่มาทั้งหมด 2 ที่ ที่แรกมาจากทหารอังกฤษ ในสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะใช้แส้ที่เรียกว่า cat o' nine tails เอาไว้ลงโทษกับคนที่ทำผิดนะ ซึ่งเป็นการลงโทษที่เจ็บปวดและทรมานเป็นอย่างมากทำให้คนที่ถูกเฆี่ยนตีจะต้องเงียบอยู่เป็นเวลานานเลยนะ เพราะว่าไม่สามารถออกปากออกเสียงได้ คือมันเจ็บใช่ไหมล่ะ จะให้ร้องต่อก็ไม่ไหวแล้วเนาะ อีกแหล่งที่มาอีกหนึ่งอันมาจากสมัยอียิปต์โบราณนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เป็นคนโกหกและดูหมิ่นพระเจ้า จะต้องถูกลงโทษด้วยการตัดลิ้น หู และเขาจะนำลิ้นไปโยนให้แมวกิน น่ากลัวเหมือนกันนะ ก็เลยเป็นที่มาของคำนี้นั่นเอง มาสำนวนที่ 6 กันต่อนะครับ barking up the wrong tree ความหมายของสำนวนนี้ก็คือถ้าแปลตรงตัวนะ สำนวนนี้จะแปลได้ว่าถามผิดคนนะเนี่ย อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย เอ็งถามผิดคนแล้ว <laughs> หรือจะมีความหมายหนึ่งก็ได้นั่นก็คือ คิดผิด เดี๋ยวมาดูที่มาของคำดีกว่า ที่มาของคำนี้มันมาจากเวลาที่สุนัขล่าเหยื่อเข้าไปในป่า และมักจะคาดคะเนว่าเหยื่อจะหนีขึ้นไปบนต้นไม้ เพราะในนิทานส่วนใหญ่มักจะเป็นเช่นนั้นนั่นแหละ ดังนั้นสุนัขก็เลยเห่าไปที่ต้นไม้นะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยสุนัขไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหยื่ออยู่บนต้นไม้หรือไม่ มันก็คือการที่สุนัขเห่าไปโดยที่ไม่รู้ผิดไม่รู้ถูกนะครับ หรือเหยื่ออาจจะไม่ได้อยู่บนต้นไม้นั้นก็ได้เนาะ สุนัขตัวนั้นอาจจะเห่าผิดต้นนะ ตัวอย่างประโยคเช่น If you think Alex can help you with that, you're barking up the wrong tree. ถ้าเธอคิดว่า Alex เนี่ยจะช่วยเธอได้แล้วก็ เธอคิดผิดแล้วล่ะ มั่นใจนะครับ <laughs> มาดูที่สำนวนที่ 7 กันต่อดีกว่า สำนวนที่ 7 นั่นก็คือ turn a blind eye ความหมายของประโยคนี้เราเคยได้ยินกันบ่อยมากๆในสำนวนไทย ซึ่งความหมายจริงๆมันก็คือ การที่เราทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกับสถานการณ์ ความจริง หรือว่าอะไรบางอย่าง ที่ตรงกับสำนวนไทยคำที่ว่า เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ และที่มาของคำนี้ก็คือว่าพลเรือเอกโฮเรชิโอเนลสันเนี่ยเขาเป็นวีรบุรุษของกองทัพเรืออังกฤษนะครับที่มีตาบอดข้างหนึ่ง ครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อกองกำลังอังกฤษเนี่ยส่งสัญญาณให้เขาหยุดโจมตีกองเรือเดนมาร์กพลเรือคนนี้เขาก็ยกกล้องส่องทางไกลขึ้นครับ แล้วเขาก็ใช้ตาข้างที่บอดนะครับส่องแล้วพูดว่าเฮ้ยฉันไม่เห็นสัญญาณเลย <laughs> ก็แน่แหละครับ ใครมันจะไปเห็นครับ และเขาก็โจมตีฝ่ายตรงข้าม และได้รับชัยชนะ ยังดีนะที่ไม่เห็นสัญญาณ เพราะไม่แน่อาจจะสั่งโจมตีไปขณะที่ไม่เห็นสัญญาณก็ได้นะครับ แต่ก็ยังดีที่เขาตั้งสติได้เนาะ อันนี้ก็เดานะว่าสถานการณ์น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ สำนวนที่ 8 นะครับ bury the hatchet ความหมายของสำนวนนี้นะครับ มีความหมายว่าเพื่อหยุดความขัดแย้งและสร้างสันติภาพ หรือว่าการหยุดต่อสู้ หยุดเถียง ที่มาของคำนี้นะ อันนี้ย้อนหลังไปถึงช่วงแรกๆในอเมริกาเหนือนะ เมื่อกลุ่มคนที่เคร่งศีลธรรมเกิดความขัดแย้งกับชนพื้นเมืองอเมริกัน พอถึงเวลาจะต้องเจรจาสันติภาพเนี่ย ชนพื้นเมืองอเมริกันจะขุดดินและฝังพวกอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นขวาน มีด กระบอง และอาวุธทั้งหมดทั้งมวลของเขานะครับ ซึ่งอาวุธจะถูกฝังอย่างมิดชิด และไม่มีใครสามารถเข้าถึง ก็เลยเป็นที่มาของคำนี้นั่นเอง มาดูสำนวนที่ 9 กันต่อดีกว่า caught red-handed ความหมายคำนี้มีความหมายตรงตัวกับสำนวนในภาษาไทยเลย นั่นก็คือจับได้คาหนังคาเขา ที่มาของคำนี้นะครับ คำนี้มีต้นกำเนิดมาจากยุคเก่าของอังกฤษ ซึ่งในสมัยนั้นเขามีกฎหมายที่ว่าจะมีการลงโทษกับบุคคลที่ได้ฆ่าสัตว์เลี้ยง หรือสัตว์อะไรก็ตามที่ไม่ได้เป็นของตนเอง ซึ่งกฎหมายนั้นจะมีโทษได้ก็ต่อเมื่อ คนที่ฆ่าสัตว์นั้นยังมีเลือดเปื้อนมืออยู่ เพราะฉะนั้นแล้วต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา กฎหมายถึงจะมีผลกับกรณีหรือว่าคนคนนั้น โอ้โห ฟังแล้วก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ อย่าทำร้ายน้องกันเลยนะครับ และก็มาถึงสำนวนสุดท้ายนั่นก็คือสำนวนที่ 10 Don't throw the baby out with the bath water ความหมายถ้าแปลตรงตัวนะ สำนวนนี้จะแปลได้ว่า อย่าเทเด็กทิ้งพร้อมกับน้ำที่เขาอาบสิ ซึ่งความหมายที่แท้จริงมันก็คือ อย่าทิ้งของมีค่าไปพร้อมกับของที่ไม่จำเป็นนั่นเอง ที่มาของคำนะ เพื่อนๆทุกคนจะไม่เชื่อที่มาของคำนี้แน่นอน มันเหลือเชื่อมากๆ ในช่วงทศวรรษที่ 1,500 เนี่ย คนในสมัยแต่ก่อนฝั่งยุโรปนะ จะอาบน้ำแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่ามันหนาวนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากอาบน้ำกันนะครับ ยังไม่ใช่เท่านั้นนะ เขาจะอาบน้ำโดยที่ไม่เปลี่ยนน้ำด้วยนะ คือเขาจะเอาน้ำเนี่ยไปใส่ไว้ในถังไม้ แล้วก็จะเวียนกันอาบนะครับ อยู่แบบนั้นเลย ซึ่งน้ำจะไม่มีการเททิ้งเทเปลี่ยนใดๆเลยนะ คนที่อาบต่อๆกันไปเนี่ยก็จะได้รับน้ำแต่เป็นน้ำที่สกปรกมากขึ้นนะครับ ซึ่งลำดับการอาบน้ำเนี่ยก็เรียงลำดับกันอยู่ดี ตั้งแต่ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย หลังจากนั้นก็เป็นผู้หญิงถึงจะมีสิทธิ์อาบน้ำหลังจากผู้ชายนะ แล้วก็ตามด้วยเด็กๆที่อยู่ในบ้าน จะต้องได้อาบน้ำเป็นลำดับสุดท้ายเลย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กๆก็จะได้รับน้ำที่สกปรกที่สุด พอได้ลำดับการอาบน้ำสุดท้ายหรือว่าท้ายสุดเนี่ยจึงทำให้บางทีพ่อกับแม่รับไม่ได้กับที่แทนที่ลูกจะตัวสะอาดนะครับ แต่ก็กลายเป็นลูกสกปรกเฉยเลยนะครับ เพราะว่าอาบน้ำที่อาบเนาะก็เลยเป็นคำเปรียบเทียบที่ว่า อย่าเทเด็กทิ้งพร้อมกับน้ำที่อาบสิครับ นั่นน่ะแหละ แต่จริงๆแล้วก็ ทำไมเขาไม่เปลี่ยนน้ำเนาะ <laughs> งงเหมือนกัน งงมากนะครับ แต่ก็ยังว่าแหละเนาะ เราไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมันมีเขาเรียกว่าบริบทยังไงบ้างในชีวิตเนาะ มีแบบว่าที่มาที่ไปอะไรเงี้ย และนั่นก็เป็น 10 สำนวนพร้อมที่มาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ โดยเฉพาะสำนวนสุดท้ายเนี่ย ฟังแล้วปุ๊บมีกลิ่นลอยขึ้นมาเลยใช่ไหม <laughs> มันนานมากเนาะ เอกคิดว่านี่เป็นความสนุกของการเรียนภาษาอย่างหนึ่งนะ เมื่อเราเรียนลึกแล้วเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของแต่ละคำแต่ละประโยคเนี่ย มันเหมือนได้ฟังนิทานไประหว่างเรียนเลย แต่ว่าห้ามง่วงนะครับ <laughs> อยู่ฟังกันจนจบก่อนนะ จะได้กดไลค์กดแชร์ได้เนาะ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเนี่ย เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ Engnow.in.th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow.in.th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับ See you soon.